สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับวันนี้ไม่ได้พามาแซบอีกแล้วพี่น้องมาตัดหญ้าครับผม นี่ครับบ้านหลังนี้เคยมาตัดบ่อยนะครับพื้นที่ไม่เยอะครับผม เดี๋ยวไปดูพื้นที่กันก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็ฝีมือลุงเอ็กนะครับเนี่ย ที่รอบที่แล้วลุงเอ็กมาเททรายแล้วก็หินลงนะครับ ยังสวยงามอยู่เลยครับผม อ๋อยาวแล้วครับผม นี่ครับพื้นที่ก็ไม่เยอะครับผมบ้านหลังนี้มาตัดบ่อยนะครับ ว้าวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับผมยาวแล้ว หน้าฝนหญ้าจะยาวไวหน่อยครับผม โอเคครับเดี๋ยวช่วยลุงแอ๊กตัดหญ้าเลยนะครับเดี๋ยวตัดเสร็จลุงแอ๊กจะบอกว่าค่าแรงพื้นที่ประมาณนี้ค่าแรงเท่าไหร่นะครับ จะเอ๋ เจ้าเป็นใครหรือ อ้าวสไปเดอร์แมนเหรอเนี่ย โอ้โหมาทั้งญาติโอ้โหพี่น้อง มากันกี่ทั้งครอบครัวเลยมั้งเนี่ย อ้าวว่าไงสวัสดีชาวโลกโอ้โห ขอดูหน้าดูตาเจ้าสิ ตอนนี้เจ้ากินมันหมดแล้วเนี่ย ใบหมดเกลี้ยงเลยเจ้าอะฝีมือพวกเจ้าทั้งนั้น สวัสดีชาวโลกขอรูปหัวหน่อยนะชาวโลก โอ้น่ารักน่ารักอุ้ยน่ารักน่าเอ็นดูครับผม เนี่ย ฝีมือพวกเจ้าทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้โหเฮียนไปเลยครับผม <laughs> เยอะจริงๆมาเป็นครอบครัวเลยนะพวกเจ้านะสวัสดีชาวโลก เจ้าเป็นสไปเดอร์แมนใช่ไหม ขอดูหน้าดูตาเจ้าสิ โคตรเท่อะ พี่น้องเอ้ย น่ารักน่าชัง น่าเอ็นดูสุดๆเลยครับผม โอ้หวัดดีว่าไงอย่ามองหน้าข้านะ จะหาเรื่องไงมองหน้าหาเรื่องจะเอาเรื่องไง เดี๋ยวเดี๋ยว มากันเป็นครอบครัวครับผม น่ารักน่าชังพี่น้อง ไม่สนโลกเลยนะเราอะ หมดแล้วจะเหลือไหมอีกหน่อยนู่นน่ะยาวไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับตัดแล้วก็จะเอี่ยมแบบนี้นะครับ มันหยุดรับจอบตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ทำมาหลายปีแล้วครับตอนนี้ปนีก็กำลังกวาดนะครับเดี๋ยวกวาดแล้วก็จะกวาดใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ไปทิ้งครับ ตัดแล้วก็กวาดเก็บกวาดให้เอี่ยมให้สะอาดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับ รับจอบตัดหญ้านะครับตัดแล้วก็จะสะอาดเอี่ยมแบบนี้แล้วครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมเช่นเคยนะครับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัดหญ้ารับจอบตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม นี่ครับ เก็บกวาดให้สะอาดนะครับ เวลาหญ้ายาวอีกเจ้าของบ้านเขาก็จะเรียกใช้บริการเราอีกนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ลุงเอ็กพาแซ่บด้วยนะครับ หาอยู่หากินกันไปพี่น้องสู้ๆไปด้วยกันครับผม คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ อ่า ค่าแรงนี่ลุงเอ็กทำอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงเดียวชั่วโมงกว่าๆครับผมพื้นที่มีแค่นี้นะครับ นี่ครับค่าแรงก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม